แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะเรากำลังจะไปงาน Mamafaka กับลุงพัฒนะฮะพอมาหาพี่เติ้ล TRK ฮะ2 กว่ารถเนี่ย นี่ฮะ
สวัสดีครับวันนี้ TRK พาทัวร์นะฮะก็
ดังๆหน่อยนะ
เรากันอยู่มาอยู่กันที่งาน Mamafaka นะครับ ก็เป็นงานที่รำลึกถึง ศิลปินที่เราผูกพันแล้วก็คิดถึงไงอย่างพี่ตั้ม Mamafaka ก็หนึ่งในนั้นก็มีผมแสดงงานอยู่ที่นี่ด้วย ก็เป็นไงเข้าไปดูกันครับ
แล้วเดี๋ยวเฮียพูดดังข้างในอาจจะเสียงดังนะพูดดังๆหน่อยนะ ไป
โดนกระทืบพอดี
เฮ้ย
นี่ก็ บรรยากาศงานนะครับ
อันนี้เป็น backdrop ก่อน
นี่คุณแม่ของพี่ตั้มนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ก็ เราจัดงานนี้กันเพื่อระลึกถึงพี่ตั้มด้วยเนาะเราคิดถึงกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่มีช่วงไหนที่แบบ ไม่คิดถึงพี่ตั้มเพราะว่าไม่มีพี่ตั้มก็ไม่มีผมเหมือนกันเป็นเด็กตัวน้อยๆที่พี่ตั้มชอบแกล้ง
แม่หัวเราะเลย
แม่บอกมึงก็แกล้งเขา แกล้งกันตลอดเวลา
อันนี้ตัวแทนพี่ตั้มเนาะสัญลักษณ์พี่ตั้ม
ใช่ครับเป็น Mamafaka นะครับ ก็เนี่ยบรรยากาศรวมๆด้านในก็จะมีงานของศิลปินทั้งหมด10 กว่าท่านนะฮะ
พาชมได้ไหมฮะ
ได้เลยครับวันนี้ก็เป็นงานโปสเตอร์
ของใครครับ
ทำกับนายเฟสครับของพี่ตั้มเอง ทำกับนายเฟสเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวพี่เติ้ลพา
ที่ตึกมหานครอันนี้
เดี๋ยวพี่เติ้ลพาดูทีละงานเลยนะฮะ
มาใหม่ล่าสุด
คืออะไรครับ
อันนี้แอบเป็นคนตั้งชื่อเองด้วยเมื่อกี้เขาถามว่าชื่ออะไรดีพอดีไป collab กับแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะเป็นลูกบอลที่เป็น big eye ของ Mamafaka นะฮะ
ไหนตรงไหนครับสัญลักษณ์
นี่ไงลูกตาที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mamafaka แล้วก็มิสเตอร์เฮลเย่
มิสเตอร์เฮลเย่นะฮะ นี่นะนี่
เป็นตัวที่อยู่ใน ตรงสะพานหัวช้างครับมิสเตอร์เฮลเย่เลื้อยเลื้อย
ตัวนี้คือเลื้อยนะ
เลื้อย อันนี้ ทำกับควยเรคคอร์ดนะฮะ
อะไรนะ
ควยเรคคอร์ด
ไว้แล้วก็
ชื่อควยเรคคอร์ดจริงๆนะฮะ
อ๋อ
ก็ เป็นของพี่ตุ้นเอามาโชว์ แล้วอันนี้ก็ทำที่ แบนโมเตลอุ้ยผมจำได้หมดเลยอันนี้โชว์ที่แบนโมเตลเซตนี้เป็นโปสเตอร์ที่ ขายดีเหี้ยๆขายดีมากๆ
ตัวนี้นะฮะ อันนี้ใครแบบดีไซน์แบบเหมือนไอ้กับ
อันนี้พี่ตั้มเขาก็ โชว์เนี่ยมันชื่อว่าการ์ตูนหลังข่าว
อ๋อการ์ตูนละ
ก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่พี่ตั้มชอบ
อ๋อ
นี่ไงของพี่กบครับ พี่กบบอครับ เป็นแก๊งบอพี่ตั้มครับ อันนี้พี่เชนนะครับเชนเรืองวงนะครับเป็น photographer ที่สนิทกับพี่ตั้ม
สักไว้ข้างหลังเลยนะ
สักเต็มหลังเลยครับ
เป็น art โอเคต่อไปของพี่เติ้ลวันนี้เป็นอะไรฮะ
นี่ของผมเองครับก็เป็น TRK Mamafaka นะครับ
TRK Mamafaka
ที่เขียนไว้ว่า Mamafaka TRK นะฮะ
นี่
ก็เป็นงานใหม่ล่าสุดของผม
อันนี้ประมูลถึงวันไหนครับ
ไม่ประมูลขายเลยครับขายถูกมากเลย
มีชิ้นเดียวด้วย
ชิ้นเดียวครับ
ขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่
แสนกว่าบาทนะฮะ
ขนาดนี้นะฮะ มีชิ้นเดียวด้วยถ้าใครได้ไปก็เรียบร้อย
อันนี้ของพี่เอครับ
ของใครนะฮะ
พี่เอครับพี่เอนาริสลานะครับก็เป็น
อ๋อ
จริงพี่เอนี่คือขวัญใจผมเลยชอบตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ถ้าใครเคยดูเรื่องกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะก็ จะเห็นที่นางเอกเป็นคน drawing ก็คือจริงๆเป็นผลงานของพี่เอ
อ๋อ
ได้ดูไหมกุมภาพันธ์
เกิดทันนะครับ ที่พี่ชักคิดเล่น
ชาคิดครับกับติ๊กกินสีไม่ใช่แล้วครับ
เฮ้ย
อันนี้ของพี่จิ๊บนะครับพี่รักกิจนะครับ
นี่ ครับนี่พี่ชักคิด
นี่เจ้าของผลงานอยู่นี่นะครับ
นี่
จิ๊บรักกิจนะฮะ
อันนี้แอบชอบนะเพราะว่าเป็นลิง
ลิงนะฮะถ้าเกิดมีลิงชอบอยู่แล้ว
เฮ้ย เสียเงินอีกแล้ว
อันนี้ของพี่ยอสเลเวอร์นะฮะ ก็จะมีกลิ่นความเป็นพี่ยอสแล้วก็มีความเป็นพังแล้วก็พี่ตั้มผสมกันนะฮะ
อันนี้ฮะ
แล้วก็ ทางนี้ครับเป็นดีเจพิชชี่นะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่ก็เป็น พิชชี่นะวันนี้มา
ครับ
พิชชี่นี่มาจากควยเรคคอร์ดนะครับ
อะไรนะฮะ
ควยเรคคอร์ดครับ
อ๋อโอเคฮะ
อันนี้ก็เป็นงานพี่ตั้มเป็นชุดที่โชว์ที่
อ่ะ
แบนโมเจลนะฮะชื่อ การ์ตูนหลังข่าว
อ๋อที่เฮียบอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับก็เป็นชุดเคสเซตนี้เลย
ที่เฮียว่าเขาเป็นตัวการ์ตูนที่ชอบ
ใช่ครับเป็น character ที่พี่ตั้มชอบ ส่วนนี้ก็เป็นงานของพี่ตะวันนะครับ
โอ้ย ชอบตรงไหนฮะ
ก็ ชอบหมดเลยฮะ
อ๋อ
พี่การ์ดอันนี้ของพี่เมธีโมเดิร์นด็อกนะครับ
อ๋อพี่เมธีเหรอครับเนี่ย
พี่เมธีโมเดิร์นด็อก
อ้าวพี่เมธีโมเดิร์นด็อกนะฮะ
ครับผม ส่วนนี้ของพี่ยุรีนะครับ พี่ยุรีเกมสาคูนะครับก็เราก็เป็นแก๊งเดียวกันจริงพวกเราก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันที่
เหมือนเป็น family
แสดงงานร่วมกันเป็นกลุ่มที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดมาระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมา ก็เป็นพี่ยุรีกับพี่ตั้มจริงรูปนี้มีความหมาย
ยังไงฮะ
ซ่อนอยู่ก็คือพี่ตั้มกับพี่ยุรีเนี่ยเขาชอบตีปิงปองด้วยกัน ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเขามีพาที่ออกกำลังกายกันด้วย
อ่า อ๋อ
นะฮะอีกท่านหนึ่งก็เบนซิล่านะครับ เบนซิล่า นะ ส่วนก็เป็น interview ของพี่กบนะพี่กบกบว
อ๋อครับ
หรือพี่กบบอนี่เอง
หุย แต่เสื้อคุณนะฮะเหมือนมีที่ร้าน
ก็จะเป็นเสื้อจากร้านที่เท่ที่สุดในโลกเลยฮะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อ Produce นะฮะ
ตอนนี้ใกล้หมดแล้วด้วย
หมดไปแล้วฮะแล้วก็เหมือนว่า art director ของที่นี่เท่มาก นะฮะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเติ้ลนะ
อ๋อชื่อต้องไปตามดูนะครับต้องติดต่อ
ไปตามดูครับเขาเท่มากจริงๆ
โอเคฮะ
นะฮะแล้วตอนนี้เขาเริ่มกึ่มๆนิดนึง
แล้วงานถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยงาน
ไม่ได้ถามใครเลย
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> รู้อย่างเดียวว่าวันนี้ต้องมาแต่
อ๋อ อันนี้คือภาพบรรยากาศงานคือเขาเรียก
วันไหนไม่รู้
open เลย
open นะก็เป็นกันเองเป็นปาร์ตี้
แกน นี่ครับบรรยากาศ
เป็น grand opening ที่ปาร์ตี้ไม่รู้เขาต้องท้องอะไรกันหรือเปล่า
อุ้ยอันเนี้ยตัวเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้ก็ไม่มีความรู้อะไรเลย พอดีอันนี้มาก็ ไม่รู้เลยใครทำเหมือนกันงง
อ้าวเหรอ
ส่วนนี้ครับนี่ชิ้นนี้ครับ คิดเองนะครับ ศิลปินชื่อคังครับ
ครับ
คังควย
ไหนฮะ
คังควย นี่ฮะศิลปินอยู่นี่คังควย
อ๋อ อ๋อ
เป็นเกาหลีนะคังควย
อ่า
กล้วยกล้วย
คังควยคังควย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกอากาศได้ป่ะครับเอาได้นะครับคังควย
ออกได้
เขาว่าคุยพูดได้เหรอพี่
ได้ครับ
ได้ครับเอาเข้าไปแล้วฮะอ๋อ
ไม่ใช่พี่ป๋อง นี่ครับงานของพี่คังนะครับคุณคัง้ฮะ
โอ
แกก็เปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะแปลงกาย
อย่าเอามือไปโดน
จาก director นะครับผู้กำกับ มาเป็นคนทำงาน art นะครับวันนี้เฉพาะกิจ
อ่า
เฉพาะกิจครับแต่อย่าเอามือไปโดนนะฮะ
ทำไมฮะ
กูเรียงใหม่ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ กว่าจะเท่ขนาดนี้ใช่ไหมพี่
นี่มาเรียนตั้งกี่โมงอะ
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะปกติเขาจะไม่ค่อยไปไหนมาไหนฮะเขาอยู่ตามทะเล
อ๋อ อ๋อ
อยู่ริมน้ำ
แต่วันนี้มาเลย
วันนี้มาเลย
มาเพื่อมาเรียงอันนี้
นี่ครับเป็น beach boy นะฮะเล่นเซิร์ฟอย่างเดียวปกติเขาจะไม่ไปหามนุษย์ที่ไหน
อ่า
เมียเมอก็ไม่มีไม่มีใครเอาเขาไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคครับ
เล่นเซิร์ฟแม่งอย่างเดียว
อันนี้ก็คือบรรยากาศงานเนาะ
บรรยากาศสนุกอันนี้พี่โอ๊ตนะครับ
ครับเอ้
นี่ อันนี้ก็คือนี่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 
เอ้
นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
โอเคครับ